หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
เขาถนัดเพลงแรปเอางี้เดี๋ยวจบด้วยเพลงแรปแล้วกัน
เอ้าจะเลิกแล้วเหรอ
ผิวสีนี่ต้องแรปโจอี้ไปข้างหน้าไก่บุ๋มเลยใครไปแรปกับพี่หลุยไป ตึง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 
What's up?
ตึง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 
What's up, Jabba Pop? And the awesome about Rebecca I did the workshop.
พ่องตาย
Everybody wanna sing a song.
พ่องตาย
Welcome to Right Beyond.
พ่องตาย
Everybody right comedy.
พ่องตาย
I'm trying to sing a song.
พ่อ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 งตาย
Everybody wanna chicky chicky.
พ่องพ่องตายพ่องตาย
Everybody wanna yo yo.
พ่อพ่อมึงตายแล้วพ่อมึงตาย
I'm trying to sing a song.
พ่อมึงตายพ่อมึงตาย
อะไรนะอะไรนะ
พ่อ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 มึงตาย
อีกทีสิ
พ่อมึงตายพ่อมึงตาย
แม่มันสิ
ไอ้เนี่ยเฮ้ยจับไว้จับไว้จับไว้ โอ้ยไอ้เว้ย มึงจับ
เอากันมั่วมันไม่รู้หรอก
มึงตายมึงจับกูทำไมมึงมีเรื่องกับมัน มันไม่ ไอ้โจอี้ มึงไม่ร้องอ่ะ
จะร้องได้ยังไง
ไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์
เออ
อุตส่าห์ให้มันเล่นข้างนอกมึงมาทะเลาะอะไรกันพี่
มันอ่ะมันอ่ะ
มึงไปด่าอะไร
ดูสิเมื่อกี้เขาด่าผมพ่องตายพ่องตายเมื่อกี้
มันก็ร้องดีๆไปด่าพ่อตาย
ใครด่าพ่อ
มึงอะด่าพ่อกู
ไหนบอกเป็นแรปเปอร์ไง
ก็ใช่ไง
เอาเขานี่ก็ scratch แผ่น
สเก็ตตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่อะไรวะ
แต่เมื่อกี้เสียงออก พองพอง พ่ออยู่ใต้
ใช่เหรอ
พ่อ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 อยู่ใต้
อ๋อแคทช้าๆเขาไม่ได้ด่าเขาบอกพ่ออยู่ใต้เหรอ
ใช่
เออไม่เป็นไรละกัน
ไม่ได้เป็นไรได้ไงคุณไปด่าแม่เขาเมื่อกี้
ใครด่าแม่เขาอ่ะ
เมื่อกี้บอกแม่มึงสิ
โอ้บอกแม่เขาชอบกินเป๊ปซี่
ไม่ใช่เหรอ
มันยังไงเป๊ปซี่ยังไง
เวลาสเควตเป็นมันจะไปโลเหมือนกันช้าๆก็คือแม่ชอบเป๊ปซี่แค่นี้
แม่ชอบเป๊ปซี่
ใช่
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่า
พ่ออยู่ใต้
เอาลองลอง
แม่ชอบเป๊ปซี่
พ่ออยู่ใต้
แม่ชอบเป๊ปซี่
โอเค
พ่อพ่อพ่อ
แม่ง
พ่อ
ยังยังยังช้าๆก่อนช้าๆเดี๋ยวมีเรื่อง
มึงต้องปูมาเลยช้าๆเลย
มันก็งงอยู่ไง
เอางี้
ไอสัตว์ดนตรีก็ไม่มี
เมื่อกี้เนี่ยกระด้าวมาสามคนสี่คนบ้า
ไม่ไม่ใช่มึงกระด้าวกูทำไม
ช้า
กูมองมาแล้วไม่มีใครกูเลยนะเว้ย
กูกูจะมึงกระด้าวกูทำไม
ๆสแกนช้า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 
เอาช้าช้า
พ่ออยู่ใต้
ๆเรา
แม่ชอบเป๊ปซี่
พ่ออยู่ใต้
แม่ชอบเป๊ป
เร็วเร็ว
พ่อตาย
แม่มันสิ
พ่อตาย
แม่
ช้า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 
พ่ออยู่ใต้
แม่ชอบเป๊ปซี่
ช้าช้า
แม่ชอบเป๊ปซี่
ของเขา
แม่กูหิว
อ่ะโอเควันนี้ต้องขออภัยทุกท่านด้วย
อะไรอ่ะ เลิกละ
ไม่ใช่เลิก
เลิกเถอะมึงเล่นกันมั่วมากเลย
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่คือมันบังเอิญจริงๆว่าวันนี้จะไลฟ์อยู่แล้วอีกทุ่มครึ่งเนี่ยมันมาดักช่วงนั้นพอดี
ใช่
แล้วเราก็รอเกือบสองชั่วโมง อะไรวะ
แม่งสองร้อยไป
ไม่เป็นไร
ไอ้นี่แม่งบอกสองพันกว่าผมบอกสองร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีจัดอีกนะครับทาง Right Comedy จัดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข่าวหน้า
วันนี้ยังไม่ได้ถ่าย
หมายความว่าไง
พี่รู้พี่รู้หรือเปล่าว่าทีมงานเขากี่คนอ่ะเกือบยี่สิบคนที่เขาเตรียมงานให้กับพวกเราอ่ะ
แล้วมาทำเหี้ยกันเลยพี่
ทีมงานเขามา
ข้าวก็เปลือง ที่จอดรถก็ไม่มีกูขึ้นมาชั้นสิบสองมึงบ้าไป
แล้วมึงยังลงไม่ได้นะไฟยังดับไอสัตว์ลิฟต์ใช้ไม่ได้
ต้องลงบันได
มึงลงบันไดหนีไฟอย่างเดียวนี่ลูดท่อลงก็ได้ฟืดลงมา
ตกลงว่าช่องนี้
ช่องนี้
จะประจำ
คือคือทางออนป้าเนี่ยแล้วก็ทาง
ไร้ท์คอมเมดี้
ไร้ท์คอมเมดี้เนี่ยเขาอยากจะลองทำแบบไลฟ์สดนี้ดูแต่บังเอิญวันนี้
ไฟดับ
ใครห้อยอะไรมาวะเนี่ยมันมันเหนียวจริงๆเลย
นี่ไอ้ท้าวเวสสุวรรณมึงนี่แหละ
เดี๋ยว
โอ้โห ไปยืนตรงนี้ไอสัตว์ยืนตรงนี้ปากไม่ค่อยดีเลยมึง
ไอ้เดียว
เดี๋ยวลงบันไดหนีไฟนะไอสัตว์มืดๆกูจะกระตุกสร้อยแม่งเลยเดี๋ยวก่อนนะ
เออ
ไอสัตว์ใส่มาเส้นใหญ่ข่มเพื่อนเหรอ ไอสัตว์คนอื่นติดโควิดสร้อยเขาจำนำขายด้วยมึงไปเอาจากไหนมาเนี่ย
กูกระชากคนที่สำนัก
อ่ะคราวหน้าเราจะไลฟ์สดกันในประมาณสองชั่วโมงเลย
ฮะ
เราไลฟ์กันสองชั่วโมง
เป็นการคืนกำไรแล้วก็เป็นการสมน้ำหน้าคุณ
สมนาคุณ
บอกเฮียก่อนนะ
ว่า
ก่อนบอกเฮียบอกตัวเองก่อน
เรื่องอะไร
ปากเหม็นมาก
แดกโรตีเน่า
จริงเหรอ
ต้องใส่เหม็นมากอะพี่
เฮ้ยผม
เฮ้ย
ผมพูดมาตรง
เห็นป่ะ
เหม็นเหมือนนั่งในส้วมเลย
อันนี้ว่ากันไม่ได้
แย่แย่
จริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยไส้มันเน่าข้างใน
ใช่
ลักษณะเนี้ยเขาไม่ได้รักษา เชื่อเหอะคนแบบเนี้ยไม่ได้รักษา
เขาไม่ต้องรักษา
เออ
พี่ต้องรักษา
ผมนี่พี่นุ้ย
พี่เหม็นมาก
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
พอแล้ว
นอนน้อย
เอาไว้เล่นเที่ยวหน้า
เออ
มีแต่คนว่าเพื่อนโป๊งเหน่งเดี๋ยวกูลองเอง
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
มาพิสูจน์ไง
พี่หลุยเนี่ยรักเพื่อนมาก
อ๋อ
ใครมาว่าพี่โป๊งเหน่งไม่ได้ตั้งแต่สมัยชวนชื่นแล้วออกตัวแล้วปกป้องตลอด
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่หลุยลองพิสูจน์พี่
ลอง
แม่งทำมากูเลยเหี้ยมึงเคยมาแล้วกูไม่ใช่ถั่วแระไอ้สัตว์แม่กูนี่เหี้ยควายคนนะควายเย็ดแม่
นี่พี่เป็นเหี้ยอะไร
เขาหยอกเล่นเขาหยอกเล่น
ฝากเขาด้วยครับบทเพลงเอานางค่าคันนา
รอน้องกลับมาของกูมึงไปดูจากไหนได้เอานางข้าคนาเนี่ยเหี้ย
ให้ให้มันร้องเพลงประจำเผ่าหน่อย
จุดสอง
ไอ้โจอี้ลาเลยแล้วจบเลยจบด้วยเพลงประจำเผ่าของโจมันยืนใกล้ๆดีเลย
โอ้โหนี่มืออยู่นี่ไม่เห็นยังไง
สัตว์ไฟแทง
ขนาดใส่นาฬิกาสีสันขนาดนี้มึงยังไม่เห็น
โทษนะโทษแล้วเมื่อกี้กูดึงอะไรขอโทษนี่อะไรเนี่ย
อ๋ออนาคอนด้า
โอ้โห
งูยักษ์
ไอ้เชี่ยทำไมใหญ่โตอย่างนี้วะเนาะ
ตอนเด็กๆที่บ้านจน
อ๋อเหรอ
พ่อแม่ไม่มีเงินซื้อของเล่นให้เล่น
แล้วยังไง
ผมก็เลยเล่นไอ้เฮียนี่มาตลอด
โอ้ มันเลยใหญ่โตพี่มายืนใกล้ๆตรงนี้
ใหญ่โตเหรอใหญ่โตเหรอ
ไม่ได้เอามาเหรอ
คนเป็นเบาหวาน
อ่ะลาด้วยเพลงเผาของโจอี้แล้วกันพวกเราอาบุ๋มเข้ามาใกล้ๆ
มาเข้าแถวด้วยกัน
เออ
เฮ้ยต้องเข้าแถวด้วยเหรอ
เออ
อ๋อเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอามือขวาไว้ที่หน้าอกครับ
ขวา
ขวา
อะไรของเป็นอะไรบุ๋ม
ไม่รู้อะไรขาวๆร่วง
แค่
มึงมายืนหน้าหิมะลงมาดิ
อะไรนะโจอี้ว่าอะไรนะ
อะไรเอามือขวาไว้ที่หน้าอกครับ
มือขวาไว้ที่หน้าอก
หน้าอกตัวเอง
ของเราของเราเอาไว้หน้าอกเรา
มีปากไปเรื่อยเรา
เร็วๆจะปิดไลฟ์แล้วเออ
พี่อยากอยู่ต่อถึงห้าทุ่มเลยแล้ว
เอาจริงว่าเนี่ยกูก็เล่นได้นะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูไม่ได้ไง
ทำไมทำไม
เพราะมึงจะได้ทิ้งครับกูไม่ได้
ทำไมอะรีบไปไหน
กูรีบกลับบ้านไง
รีบไปไหนอะ
เอ้ามึงจะถามกูจะรีบไปไหน
มึงนี่ชอบหลอก
กูจะไปปิดร้านอ่ะ
ปิดร้านชอบหลอกผู้หญิงไทยมาเอามึงอะ
หลอกแม่มึงสิ
มึงเนี่ยสมัยหน้ากรุงธนกูจำได้
ใครวะ
แก่แก่ขายขนมจีน
เฮ้ยเหี้ย
แม่มาเอ้า ออกมา
คนแก่
เส้นขนมจีนพันหน้า
หน้าคุณทนอ่ะ
แม่งเล่นแค่
เอาคนเอาคนแก่เอาคนแก่หน้าคุณทนอ่ะที่ขายขนมจีนอ่ะเห็นไหมห้ามอ่ะ
ห้ามไปกูเอาหมาอยู่หมาเหี้ยอะไรขายขนมจีน นึกจะปูก็ปูไอ้เหี้ย
อ้าวโจอี้เร็วลาแล้วเร็วแบตจะหมดแล้ว
ซาบูซาบูเฮ้บะเฮ้ซาบูซาบูเฮ้บะฮาตานาก็เฮ้วะกวะกวะกระบิเฮ้วะกวะบิซาบิเฮ้เฮ้เฮ้อะไรมึงต้องมาทออะไร
มันไม่ใช่มุกนี้นี่หว่า
ไม่ลาไปก่อนลาไปก่อนมันก็ต้องเป็นคิดคาดไง
มึงน่ะคาดเคลื่อนตลอด
เอามุกเผา
ไม่เอากูรอพวกมึงไม่ไหวแล้ว
ขอขอพี่ขอ
ฮีบไม่ไม่รอทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ได้ ขอขอพี่ขอ
มึงจะเอาอีกอ่ะ
เอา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  เชื่อดิโจอี้มายืนใกล้
โอ้อีกแล้วอ่ะพอ
วันหลังจะไล่จะเฮียอะไรนัดกันบ้างไหม
ไม่ต้องนัดกันเลยไม่เกี่ยว
มึงก็ผิดมึง
คุณไม่ผิดหรอก
เร็วๆเขากูต้องไปสวดมนต์
มึงก็รีบอยู่
อ่ะมาลากันด้วยเพลงเป่าของโจอี้นะครับทุกคนให้ความเคารพเขาด้วยนะเพราะว่าเขามาบ้านเราก็เคารพบ้านเราไปบ้านเขาเพลงบ้านเขาประจำชาติเขา
ประกาศไว้ด้วยดิ
อีกแล้ว
เดือนกันยา
ทำไมฮะ
โจอี้เขาจัดกฐินกฐินกฐิน
อ๋อที่ลาดสวาย
ไม่ใช่
ที่ไหน
กาหน้าประเทศบ้านเขา
อ๋อต้องไปกาหน้า
รถทัวร์ออกที่คลองสี่
โอ้ยสัตว์นั่งเป็นปีเลย
ชื่อวัดอะไรชื่อวัดอะไร
สเปทิโป
ฮี ฮีโบ โมโหมิฮิคาเลเวเล มาเคทา
ก็แค่นี้
อ่ะเดี๋ยวคราวหน้าเรา
午夜茫茫，都谢耶稣；午夜梦幻，都谢耶稣。那我说那白你那耶。
อ่ะเป็นอันว่าทุกสิ่ง
พฤหัส
โคโคมิชิเคเลเวเลอาเคทายาบิมามิคาเพรยาเฮฮิโคเบนิชาบาฮิฮิ เฮ ทา ฮิปปี้ ฮิฮิ พวกมึงยังหน้าด้านจะ ไม่มีใครจะคัดผมบ้างอ่ะ
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ